เปิดใจพนักงานร้านของเล่น เจอแม่เด็กยืนด่าลั่นห้าง โมโหขู่ลูกห้ามซน จะเอาตำรวจมาจับ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พนักงานคนดังกล่าว ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวช่อง 3 ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้หญิงคนดังกล่าว พาลูก 2-3 คน มาซื้อของที่ร้าน ตอนแรกเด็กเลือกดูของตามปกติ แต่พอสักพักเด็กเริ่มจับแรงขึ้น เหมือนว่ากำลังจะฉี่ ตนเลยเข้าไปห้ามว่าอย่ารื้อเดี๋ยวมันจะแตก และจะมีของตกลงมา แต่เด็กก็ยังคงวิ่งเล่นซนอยู่ จากนั้นมีเด็กเล็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาใกล้ ตนเลยบอกไปว่ายังอีก ยังดื้ออีก เดี๋ยวจะเอาตำรวจมาจับ ซึ่งตนคิดว่าเด็กคนโตน่าจะเอาไปบอกแม่ ทำให้แม่ของเด็กมาต่อว่าตน ซึ่งทางพนักงานคนดังกล่าวได้ยืนยันว่าตนไม่ได้ทำรุนแรงกับเด็ก ล่าสุดได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว ด้านสามีของผู้ก่อเหตุ หลังจากเกิดเหตุได้มาสอบถาม ฟังคำอธิบายจากทางร้าน พร้อมบอกว่าขอกลับไปคุยกับภรรยา